ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะอยู่อเมริกามาแล้วถึงเกือบ ยี่สิบ ปี เวลานี้มันผ่านไปเร็วยิ่งกว่าโกหกอีกเนาะ หลายๆคน ก็สงสัยถามกันมาว่า เฮ้ย ไอตอนแรกที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเราเป็นวิศวกรเนาะ ยี่สิบ ปีผ่านไปมาอยู่ที่อเมริกา แล้วมาเป็นคนขายของมาทำอาชีพ เป็นเด็กเสิร์ฟ พอมา ยี่สิบ ปีผ่านไปเนี่ย มันคุ้มไหมกับการออกเดินทางตามหาตัวเอง คิดมองย้อนกลับไปกับตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ย อันไหนอะมันดีมากกว่ากัน การเดินทาง ยี่สิบ ปีอะคุ้มค่าไหม กับการออกมาจากอาชีพวิศวกร ก่อนอื่น <laughs> ต้องบอกเลยว่าไอ้ตอนที่มาเนี่ยคนตั้งคำถามมากเลย เฮ้ย อาชีพเป็นวิศวกรกำลังดีๆอยู่แล้ว จะออกไปอเมริกาไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปเป็นอะไร ทำทำไม มองว่าเราเหมือนเป็นคนบ้าเนาะ แต่เราจริงๆก็ เราก็อาจจะเป็นคนบ้าๆบอๆก็ได้ เราไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้ฟิตอินในสังคมด้วย คือตอนที่เป็นวิศวกรเนี่ย เราทำงานเกือบตลอดเวลาเลยอะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนงานแล้วอะไรแล้ว เราก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขเลย แล้วเราทำงานจนเรารู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเนี้ย มันเกิดมาเพื่อทำงานอย่างเดียวเลยเหรอ มันไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ แต่ว่าเงินเราก็ต้องยังส่งให้ที่บ้าน จะออกก็ไม่ได้ ที่บ้านก็ไม่อยากให้ออก มันมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดเลยอะ แล้วทุกๆวันไปทำงานเราก็พยายามที่จะฟิตอินเข้ากับสังคม ก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวสวย เมื่อก่อนฉันก็สวยนะจ๊ะ แต่รู้สึกว่ามันต้องพยายามมากเหลือเกินในแต่ละวันอะที่จะมาแต่งตัว รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรา แต่ถ้าเราไม่แต่งตัวมันก็ไม่เข้ากับคนอื่นค่ะ บอสเรียกไปว่าเรียกว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ มาเจอไอ้โปรแกรม Au Pair นี่แหละที่ตอนนั้นเนี่ยคือไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กใช่ไหมหนึ่งปีที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ เออ คือไม่ได้ว่าแบบรักการเลี้ยงเด็กอะไรขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าหนึ่ง ไปก่อนเถอะ ไปตายเอาดาบหน้าตอนนั้นอะ คือที่เป็นอยู่มันไม่ไหวแล้วไง เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ แล้วก็ไปเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนครอบครัว เพราะว่ามันก็มีรายได้เข้ามาด้วย แล้วก็จะได้เหมือนออกเดินทางค้นหาตัวเองอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวละ ยอมไปตายเอาดาบหน้าในตอนนั้น แล้วก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ตลอดการเดินทาง ยี่สิบ ปีอะ มันไม่ใช่มีแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ไม่ดีก็เยอะแยะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า ทุกอย่างอะมันคือการเรียนรู้อะ พอเราล้มไปแล้วเราก็แค่ลุกแค่นั้นเอง เราลุกขึ้นมาแล้วเราก็สู้ต่อ เราลุกขึ้นมาเราก็หาตัวเอง ในตลอดระยะเวลาที่ ยี่สิบ ปีอะเนาะ ทำอาชีพมาไม่รู้กี่อาชีพแล้วที่เนี่ย ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยอะ เราจะไม่ได้รับโอกาสนั้น เราจะไม่ได้รับโอกาสในการค้นหาตัวเอง ฉันก็คงจะยังเป็นวิศวกรอยู่ ถึงฉันจะไม่ชอบฉันก็ต้องทำแล้วอะ เพราะเมืองไทยอะพอที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ย เราจะไปเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรมัน มันไม่ได้ มันมี status ในสังคม มันมีคนรอบข้างคอยจดจ้อง คนคอยสมน้ำหน้า มันไม่เข้ากับ norm ในสังคม แต่สำหรับที่เนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ย you ล้มแล้ว you ก็ลุกได้ ตอนไปเรียนเป็นเชฟเนี่ย ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ ก็คือ จากเป็น nanny ก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟก็ไปเรียนเป็นเชฟ แล้วเราก็ไปเรียนเป็นเชฟ แล้วก็ไปทำงานเป็นเชฟ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันยังไม่ใช่ตัวเราอะแล้วก็มาเปิดร้าน food cart เจ๊งไป มาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น food truck สักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเหมือนกับคนเก่าจากเมืองไทยได้ตามมาหลอกหลอน คือก็ไปเรียน เอ็ม บี เอ นะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแค่ food truck owner มันไม่เจ๋งว่ะมันต้องไปเรียน เอ็ม บี เอ มันจะได้ได้ status สรุปก็คือเรียนไม่จบ เราไปเรียนแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำอะไรอยู่วะ จะมานั่งทำอะไรตรงนี้ มันไม่ใช่ที่ที่ของเราอะมันไม่ใช่ที่ที่เราอยากเป็น ธุรกิจกำลังขยายตัวไปได้ดีเนาะกำลังแบบ โอ๊ยรุ่งเรืองเงินไหลมาเทมา ฉันจะรวย ฉันจะรวยโควิดมาอีก ก็แป๊กไปพักหนึ่ง ชอบนะทำ food truck อะเพราะว่าเราสามารถจัดตารางงานเองได้ ฉันจะไปตรงไหน ฉันจะไม่ไปตรงไหน แล้วพองานกลับมาฟื้นตัวหลังจากโควิดอะไอคนที่หางานให้เราก็บอกเลย อุ้ยฉันมีงานให้เธอเยอะแยะมากมายเลยนะ เธอรับรถสองคันเนี่ยเช้าเย็นได้เลยอะไรเงี้ย แต่เรากลับปฏิเสธ ในตอนเนี้ยเราได้หาตัวเองเจอแล้วว่าเราอยากจะทำงานให้น้อยลง เราลดการทำงานลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะทุกคน เพียงแต่ว่าเราพยายามทำงานที่มันมี high margin high profit เพื่อที่จะรักษารายได้ของเราไว้ หลายคนก็รวมเฉพาะโดยเฉพาะแม่ตัวเองนะก็ตั้งคำถามหนักเลย นี่อยู่บ้าหรือเปล่าเนี่ยกำลังจะฟื้นคืนชีพ เธอกำลังจะรวย เธอทำแบบนี้อีกแล้ว เธอเป็นอะไรบ้าๆบอๆแต่มันต้องบอกว่า ถ้าเราเอาความสุขของเราเป็นที่ตั้งอะเรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้ชีวิต ให้มันแบบเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติทำงานให้น้อยลง ถ้าใครได้ดูคลิปกันก่อน ก็คงจะรู้แล้วว่า เราเคยพูดแล้วว่า เหตุเกิดจากน้องหมาเนี่ยตายในช่วงโควิดเนาะเป็นแล้วเป็นน้องหมาที่เรารักมาก อยู่ด้วยกันมาฝ่าฟันความยากลำบากมา พอเขาเสียไปอะเรารู้เลยอะว่าแบบเราไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้วอะเราอยากได้แค่เขากลับมา แต่มันไม่สามารถเอาอะไรที่จะมาแลกเขากลับมาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินทองบ้านรถอะไร มันไม่ได้สำคัญอะไรอะ การใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขอะลดงานลง ลดความเครียดลง เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่าย ในการไปเดินป่า เป็นอะไรที่โคตรมีความสุขเลยอะ เดินใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ และต้องบอกว่าอเมริกาได้ให้โอกาสเราจริงๆ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาได้ค้นหาตัวเองจนเจอ เรารู้สึกว่าพอเรามาอยู่ที่เนี่ยเราได้รับ เราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้ เราไม่ได้ต้องไปตามบรรทัดฐานของสังคม ว่าฉันจะต้องทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ เราสามารถอยู่แบบออกนอกกรอบได้ ตอนนี้คือตัวเอง สี่สิบ กว่าแล้วเนาะ เราอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุข แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยมันต้องมีความสุขนะ ใช้ชีวิตให้เหมือนน้องหมา ทุกวันนี้ก็มีความสุข แล้วหนึ่งวันของมนุษย์อะคือสองอาทิตย์ของน้องหมา ถ้าเราใช้ชีวิตแบบน้องหมาเนี่ย เราก็ต้องใช้ทุกวันให้มันมีคุณค่าให้มันเต็มที่จริงๆ ว่าคนเรามันไม่ได้เกิดมาแค่ทำงานอย่างเดียว ว่าเกิดมาควรจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรารัก ใช้ชีวิตกับคนที่เรารัก ให้มีค่ามากที่สุดอะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เหลือเนี่ยมันอีกนานแค่ไหนเนาะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เสียดายเลยอะ เรารู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วอะ แค่นั้นคือแบบ ฉันโอเคแล้ว ฉันตายตาหลับอะ รู้สึกว่าถ้าเราอยู่เมืองไทย เราก็คงจะเป็นวิศวกรเนาะ ไม่แน่อาจจะเป็นเจ้าของบริษัทดีไซน์อะไรก็ได้ อาจจะมีเงินก็ได้ ไม่รู้ แต่มีความสุขไหม อันนั้นคงไม่มี เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเรา คนเราอะมันจะมีความสุขไม่ได้อะ ถ้าเรายังหาตัว จากอยู่เมืองไทยอะ มันมีความกดดันหลายๆอย่างเนาะ ทำอะไรแม่งก็ไม่สุข ทำอะไรแม่งก็โคตรทุกข์เลย จนสุดท้ายอะ เราได้มาเรียนรู้อะไรที่นี่ เพราะว่าชีวิตที่นี่มันไม่ได้ง่ายนะทุกคน มันเจอความยากลำบาก แต่มันสอนให้เราอะแกร่งขึ้น มันสอนให้เรารู้จักทำอะไรด้วยตัวเอง เมื่อก่อนเนี้ย ถ้าเกิดให้มาเดินป่าอะไรในคนเดียวแบบนี้คงไม่ได้ ทำให้เราแบบรีแลกซ์ ทำให้เราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทำให้เรามีความสุข ความคิดคนมันก็เปลี่ยนไปตามอายุ แล้วก็บทเรียนที่เราได้รับเนาะ มาแล้วก็ก้าวเดินอย่างถูกต้องดีกว่า เพราะว่าตัวเองเนี่ยคือฉันไปตายเอาดาบหน้ามันถึงได้ล้มลุกคลุกคลาน อยู่เป็นเวลาค่อนข้างนานพอสมควร แต่ถ้าใครมาด้วยการที่มีการวางแผนที่ดี มีข้อมูลความรู้ที่ดี ตอนนี้มันมีข้อมูลที่ available มากมายสำหรับทุกคนเลยที่อยากจะมา สามารถที่จะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ ถ้าเราได้เรียนรู้อะไรก่อนที่จะมา ชีวิตอาจจะราบรื่นมากกว่า อย่างที่พยาบาลที่เขาเขียนหนังสือนะ ที่เขาดูแลคนใกล้ตายเขาบอก คนที่เขาใกล้ตาย สิ่งที่เขาเสียใจ ก็คือทำงานหนักมากเกินไป ไม่ได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็ไม่ได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น แต่วันนี้สำหรับตัวเอง ทำหมดทุกอย่างแหละ ถ้าวันนี้จะต้องเป็นอะไรก็ ตาหลับละ รู้สึกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาฉัน ได้ทำทุกอย่างที่ฉันอยากทำ ถ้าถามว่า เอ้ย ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ย ยังจะทำแบบนี้อยู่ไหม ยังจะมาที่นี่อยู่ไหม เพราะว่าไอ้ตอนที่เราล้มลุกคลุกคลานมันก็เจ็บหนักนะ ทั้งเลิกกับสามี ทั้ง ธุรกิจเจ๊ง แต่ต้องบอกว่ามันโคตรคุ้มค่าเลย เพราะว่า เราได้หาตัวเองจนเจอ ในที่สุดชีวิตฉันก็ happy ได้สักที happy จริงๆ อย่างที่ฉันอยากเป็น ไม่ต้องไปแต่งตัวอะไรให้เข้ากับสังคมแล้ว ฉันจะเป็นยังไงก็ได้ ไม่ต้องออกไปวิ่งตามหาเงินทุกวี่ทุกวัน ไม่ต้อง ใช้ชีวิตตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ใช้ชีวิตตามสิ่งที่เราอยากเป็น ถ้าสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะลองย้ายประเทศ หรือว่าลอง ออกเดินทางตามหาตัวเองอะ ส่วนตัวนะคิดว่ามันคุ้มค่าที่เราจะออกค้นหาตัวเอง ให้การออกเดินทางมันก็อาจจะทำให้ เราเนี่ยสามารถหาตัวเอง ได้เจอ กลับไปเราจะได้ไม่ต้องเสียดายด้วยอะว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้ทำอันนี้ ฉันน่าจะทำอันนี้ มันจะได้ไม่ต้องมีความ เสียดายเสียใจที่ไม่ได้ทำ ทำหมดแล้ว และไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เราก็ยอมรับแล้วก็ enjoy ไปกับมันนะ เพราะว่าการเดินทางทุกอย่างอะ มันคือประสบการณ์อะที่เราสามารถจะ เก็บเกี่ยวมาใช้เป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง เป็นการเรียนรู้ ก็เหมือนการมาเดินป่าแหละ ไม่ใช่ว่าฉันจะต้อง ถึงยอดเขาฉันถึงจะมีความสุขเนาะ ระหว่างข้างทางมีอะไรสวยๆ ดีๆ ให้มองอีกตั้งเยอะ อันที่เราเดินทางมาถึงวันนี้ได้อะเรารู้สึกว่ามันไกลเกินฝันแล้วอะไม่ว่าต่อไปนี้จะเป็นยังไงอะ ก็ ไม่กลัวอีกแหละ สุขใจละ ก็คิดว่าการที่แค่เราทำชีวิตทุกวันให้มันมีความสุขให้มันมีความหมายแค่นี้พอละ